بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته เรายังคงอยู่ในกิตาบุศศอลาฮ์ ในหมวดใหญ่ว่าด้วยเรื่องการละหมาด อับวาบอิสติกบาลุลกิบละฮ์ หัวข้อเล็ก เรื่องว่าด้วย การผินหน้า ไปทางกิบลัต และคำว่ากิบลัตนี่อย่างที่บอกกับพี่น้องว่าเป็นคำศัพท์เฉพาะ ที่หมายรวม บัยตุลลอฮ์หรือกะบะฮ์ ที่มุสลิมจะต้องผินหน้าหรือหันหน้า ตอนทำการละหมาด แล้ว ไม่มี การพยายามที่จะแปล คำนี้ในภาษาอื่นใดๆเห็นไหม ไปโรงแรมนี่เขียนอะไร เขาไม่เขียน ทิศหันหน้า กิบลัตนี่กิบลัตนี่อย่างที่บอกกิบลัตนี่ก็คือ ด้านหน้าใช่ไหม มาจากกุบุลนี่คือด้านหน้าข้างหน้า ไม่มีการพยายามที่จะแปลทับศัพท์เลยกิบลัต ภาษาอังกฤษ ภาษาไทยและผมคิดว่าภาษาอื่นๆนะเขาก็ ทับศัพท์เลยกิบลัต เป็นที่เข้าใจกัน ซึ่งจะมีเนื้อหาสาระ เกี่ยวกับเรื่อง กิบลัตเนี่ย มากกว่าเนื้อหาสาระที่คนเข้าใจว่ามันเกี่ยวข้องกับกิบลัต ก็คือเรื่องหันหน้าไปกิบลัตว่าเราว่ามีเรื่องราว มีวิชาการที่เกี่ยวกับเรื่องหันหน้าไป ทางกิบลัตเนี่ยเกี่ยวกับกิบลัตเนี่ยมีอะไรบ้างก็ละหมาดหันหน้าโอ้เนี่ย มันมีมากกว่านั้น มากกว่านั้นเยอะด้วย แล้วก็คืนนี้เราก็จะพยายามศึกษาเรียนรู้ เรื่องราวที่เกี่ยวกับกิบลัตซึ่งมันก็จะเกี่ยวกับตัวอาคารกาบะ ตัวอาคารกาบะ และในหะดีษต่างๆที่อิหม่ามบุคอรีได้ รายงานไว้ ก็จะมี เนื้อหาสาระที่เกี่ยวกับ การละหมาด ข้างในกาบะ ถึงแม้ว่า เปอร์เซ็นต์ ที่คนทั่วๆไปเนี่ย จะมีโอกาสละหมาด ข้างในกาบะห์ ข้างในกาบะห์ตรงนี้หมายถึงว่าข้างในอาคารนะ ไม่ใช่ข้างใน ขอบเขตกาบะห์เพราะถ้าข้างในขอบเขตกาบะห์เนี่ยทุกคนละหมาดได้ มุดตัวระหว่าง รั้ว กลมๆเนี่ยนะ ก็นั่นก็อยู่ นั่นอยู่ในกาบะห์แต่ไม่ได้อยู่ในอาคาร แต่การที่จะเข้าผ่านประตูแล้วก็เข้าไปละหมาด ในกาบะห์เนี่ย ถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์ในการที่จะมีโอกาสสำหรับคนทั่วๆไปนะในยุคนี้นะ ที่จะละหมาดเท่ากับเปอร์เซ็นต์ การ ที่ปลาฉลามจะมากัดเราอะนะ เปอร์เซ็นต์น้อยมากเปอร์เซ็นต์น้อยมาก น้อยมากเนื่องจากว่า เดี๋ยวจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเขาก็เปิดนะแต่เปิดปีละครั้งให้คนทั่วไปแต่คนทั่วไปเนี่ยคนที่บังเอิญ อยู่ตรงนั้นในเวลาอ้าวจับเข้าใครจะเข้าพอจำนวนแค่นี้พอ เพื่อไม่ให้ถือว่าปิดกั้นเพราะมันเป็นข้อครหา เกิดข้อมูลทั้งหมดเดี๋ยวจะอธิบายพร้อมภาพประกอบด้วยแต่อยากจะบอกว่า เนื้อหาสาระที่เกี่ยวกับตัวกิบลัตนี่ก็คือเรื่องกาบะห์นี่ก็มีมากมายแล้วก็น่าศึกษา เรียนรู้ และไม่น่าจะมีโอกาส แม้กระทั่งภาพที่ผมจะนำเสนอนะมันก็เป็น ภาพวิดีโอภาพคลิปต่างๆแต่มันไม่ได้มีวิชาการ ไม่ได้มีเนื้อหาที่มาจากตำรับตำรา ผมจะอธิบายเนื้อหาที่อยู่ในตำราเนี่ย มันก็จะไม่พอเหมือนกัน เพราะจินตนาการไม่ออกก็เลยต้องอาศัยไอ้พวกภาพ วิดีโอภาพคลิปต่างๆที่อยู่ตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยมาใช้เพราะตัวผมเองก็ไม่เคยเข้า แต่ย่อเคยเข้าคุณพ่อผมเนี่ยเคยเข้าก็เคยทำงานในสถานทูตไทย ประจำแต่ก่อนนู้นน่ะสถานทูตต่างๆอยู่ที่จิดดะห์ เมื่อ40ปีเนี่ยเมืองหลวงในริยาดเนี่ยไม่เคยเจริญสถานทูตทั้งหลายอยู่ที่จิดดะห์รวมถึงสถานทูตไทย สถานทูตไม่ใช่กงสุลนะ สถาน แล้วเป็นจารีต ของกษัตริย์เนี่ยว่าเขาจะล้างกาบะห์ ปีละหนึ่งครั้ง ในการล้างเนี่ยเขาก็จะเชิญชวนตัวแทนประเทศทั่วโลก ส่งหนังสือไป ทูตไทยตอนนั้นน่ะ ชื่อผมยังจำได้ชื่อคุณกมล ก็เป็นพี่น้องชาวพุทธนะ <laughs> จะไปยังไง ก็มีคนที่อาวุโสมุสลิมอาวุโสที่สุดในสถานทูตที่เป็นมุสลิมมานะก็คือคุณพ่อผม ก็เลยให้เป็นตัวแทนของ ประเทศไทยในการเข้าไปล้างกาบะห์ กับพร้อมคณะก็เข้าพ่อก็เลยมีโอกาสได้เข้าไปในกาบะห์ มันมีหะดีษบทหนึ่งแต่เป็นหะดีษดออีฟนะครับว่าผู้ใดที่เข้าไปละหมาดในกาบะห์เนี่ย อัลลอฮ์จะลบล้างความผิดของเขาจนไม่เหลือแต่เป็นหะดีษดออีฟนะครับ เป็นเรื่องที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องกิบลัตนี่ก็คือ คนที่อยู่ข้างนอกแล้วก็คนที่อยู่ข้างในกาบะห์ คนที่อยู่ข้างนอกกาบะห์ แล้วคนที่อยู่ ข้างในกาบะห์ คนที่อยู่ข้างนอกกาบะห์เนี่ย ก็มีอยู่สองกลุ่ม กลุ่มที่อยู่ ตรงหน้ากาบะห์เห็นกาบะห์ ต้องผินหน้าไปกาบะห์ต้องหันยังไง และคนที่ไม่เห็น เนี่ยเริ่มต้นจากคนที่อยู่ที่มักกะห์นี่แหละอยู่ในเมืองมักกะห์แต่มองไม่เห็นน่ะ จะต้องหันไปยังไงอ่ะทิศไหนอ่ะ ต้องหันไปตรงกาบะห์ต้องเป๊ะๆไหม รวมถึงคนที่อยู่ ทิศไกลมากอย่างบ้านเราเนี่ย หมายถึงว่าสุดอยู่ตรงนี้เนี่ยตรงต้องไป หัวเราต้องถ้าตรงไปต้องไปถึงกาบะห์ไหม อันนี้ก็สองกลุ่ม แล้วก็คนที่จะละหมาดในกะ ละหมาด นอกกาบะห์นี่เข้าใจแล้วว่าหันหน้าไปที่กาบะห์แล้วละหมาดข้างในกาบะห์ล่ะ จะหันหน้าไปยังไง ขอให้เราได้มีชีวิตจนถึงหะดีษที่จะพูดถึงนี้นะเราจะได้รู้นะครับ แต่ถึงแม้ว่าไม่รู้ก็ผมคิดว่าไม่เสียหายมากนะครับเพราะอย่างที่บอกนะครับ โอกาส แต่ก็อันนี้บอกแล้วกันนะ ว่าคนที่จะเข้าไปละหมาดในกาบะห์เนี่ยไม่ต้องเข้าไปในอาคารนะก็เข้าไปในรั้วกลมนี่นะนั่นก็ถือว่าในกาบะห์เนี่ยแต่คนส่วนมากเนี่ยเขาหันหน้าไปอาคารใช่ป่ะ เดี๋ยวเราจะรู้ว่าไม่จำเป็น หันหลังให้อาคารก็ได้ หันหลังให้อาคารก็ได้ เดี๋ยวเราจะรู้ข้อมูลนี้เอามาเริ่มต้นจาก คนที่จะหันหน้าไปทางกิบลัตที่อยู่ข้างนอกกาบะห์เนี่ย ก็คือใคร อิหม่ามบุคอรีก็เริ่มต้นจาก เมืองสำคัญ แล้วก็ พื้นที่ที่มีบทบัญญัติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบัญญัติเรื่องราวเกี่ยวกับกิบลัตนี่ก็คือ เมืองมะดีนะห์ฉะนั้นอิหม่ามบุคอรีก็เลยบอกว่าบาบุ กิบละติอะฮลิลมะดีนะห์ กิบละของชาวมะดีนะห์ กิบละของชาวมะดีนะห์ มะดีนะห์อยู่ตรงนี้นะ มักกะฮ์อยู่ตรงนี้ อันนี้ในทิศอะไร ข้างบนในเหนือ มะดีนะห์นี่เหนือ แสดงว่าคนที่อยู่มะดีนะห์เนี่ยก็ต้อง หันหน้าไปไหนอะ ไปใต้ หันหน้าไปทิศใต้ นี่กาบะห์นะ ตั้งแต่มีการละหมาด ซึ่งมีละหมาดตั้งแต่ อัลลอฮ์ประทานกุรอานลงมาเนี่ยมีละหมาด ซึ่ง การละหมาดนี่ ลักษณะของการละหมาดนี่ที่มีรุกูอ์มีสุญูดนี่ก็มีตั้งแต่เดิมสันนิษฐานว่ามันก็จะเป็น โครงสร้างการละหมาดมีตั้งแต่สมัยบรรดานบีและรอซูลทั้งหลายโดยเฉพาะท่านนบีอิบรอฮีม เพราะ ในศาสนาต่างๆก็มีนะรุกูอ์สุญูดนบีละหมาด ก่อนที่จะรับบัญญัติการละหมาด ที่ไปมิอรอจนะไปรับบัญญัติละหมาดแต่นบีละหมาด อย่างที่บอกกับพี่น้องว่าละหมาด แต่ก่อนนู้นละหมาดสองเวลา สองเวลาก็คือเช้ากับกลางคืนบางรายงานบอกว่าละหมาดกลางคืน การละหมาดกลางคืนนั่นนะคือฟัรดูของมุสลิม ก่อนที่จะมีบัญญัติละหมาดห้าวักตู ซึ่งช่วงนั้นนะที่ท่านนบีละหมาด ก่อนที่มีบัญญัติห้าวักตูเนี่ยนบีหันหน้าไปไหนอะนบีไม่ได้หันหน้าไม่ได้ถูก ใช้ให้หันหน้าไปที่กะบะห์นะ หันหน้าไปที่ มัสยิดอักซอ กิบลัตของมุสลิมกิบลัตแรกนั่นก็คือบัยตุลมักดิสก็คือมัสยิดอักซอ ฉะนั้นมีฉายามัสยิดอักซอเรียกว่าอูลัลกิบละตัยนีเป็นกิบละแรก ในสองกิบละนี่นะมีกิบละแรกที่เราเคยหมายถึงว่าประชาชาติอิสลามเนี่ยละหมาดในช่วงแรกเนี่ยเป็นกิบลัตของมุสลิมและนี่คือข้อผูกพันอย่างหนึ่งที่มุสลิมเนี่ยเกี่ยวกับบัยตุลมักดิส ว่ายิวจะบอกว่า เยรูซาเล็มเนี่ยพวกเองไม่เกี่ยวได้ไงอ่ะ ไม่เกี่ยวได้ไงอ่ะบทบัญญัติสำคัญของการละหมาดนี่เคยนบีของเรานี่เคยละหมาดหันหน้าไปทางมัสยิดอักซอเนี่ยเป็น10 ปีนะ เพราะนบีขึ้นมิอรอจเนี่ยก่อนที่จะอพยพไป มะดีนะห์ ประมาณ6 เดือนแสดงว่านบีละหมาด ที่มักกะฮ์10 กว่าปีนะหันหน้าไปทางไหนไปทาง มัสยิดอักซอ แต่นบีเนี่ย จะพยายาม เวลาหันหน้าไป มัสยิดอักซอซึ่งมัสยิดอักซอนี่ก็จะอยู่เหนือมะดีนะห์ไปอีกนะก็คือที่เมืองชามไง นี่กาบะห์อยู่นี่ มะดีนะห์อยู่นี่ มัสยิดอักซออยู่นี่เฉียงเฉียงนิดหนึ่ง นี่มักกะฮ์นะ อันนี้มะดีนะห์ อันนี้อักซอ นบีพอจะละหมาดนี่ก็ต้องหันหน้าไปอักซอนี่ก็ต้องหันหน้าไปนี่ ใช่ป่ะนบีจะพยายามที่จะมายืนตรงนี้ ยืนตรงนี้ ถ้า จินตนาการกาบะนี่ ก็ยืนตรงไหนอะ ยืนระหว่างรุกุนยามานี ก็คือ อันนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ย เขาเรียกกันทั้งหมดเนี่ยรุกุนยามานีเรียกว่า ด้านล่างนี่นะตรงนี้เนี่ยก็คือเยเมนอยู่ข้างล่างเขาเลยเรียกรุกุนยามานีหันหลังให้เยเมน คนที่หันหลังให้เยเมนเนี่ย ด้านบนด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นเมืองชาม ฉะนั้นท่านนบีก็จะพยายามละหมาดตรงนี้ ทำไมอ่ะเพราะละหมาดตรงนี้เนี่ยได้สองอย่าง ก็ถือว่าได้หันหน้าไปทางบัยตุลมักดิสเนี่ยเพราะหันหน้าไปทิศ และในขณะเดียวกันนะ กาบะก็อยู่ข้างหน้า นี่คือปรารถนาลึกของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่อยากจะให้กาบะเนี่ยเป็นกิบลัตแต่ท่านนบีไม่เอ่ยกับอัลลอฮ์นบีไม่เอ่ย แต่อัลลอฮ์ทรงรู้กัดนราตะกัลลุบะวะจฮิกะฟิสสมาอิฟะลานุวัลลียันนะกะกิบละตันตัรฎอฮาเราได้เห็นแล้วการผินหน้าสายตาของเจ้านี่จะผินไปผินมาหันไปหันนะ เราจะให้เจ้าเนี่ยผินไปยังกิบลัตที่เจ้าพอใจ ฟะวัลลิวะจฮะกะชัตรัลมัสยิดิลฮารอมเนี่ยเป็นการ บัญชาให้หันหน้าไปที่ บัยตุลหันหน้าไปที่กาบะห์ เมื่อไหร่ล่ะไม่ใช่ที่ มักกะนะมักกะนี่รับบัญชา ละหมาด5 วักตูนะ ก่อนฮิจเราะห์ประมาณ6 เดือน บางรายงานบอกว่าปีหนึ่ง และมีก็ละหมาดหันหน้าไปทาง บัยตุลมักดิสมัสยิดอักซอเหมือนกันเยรูซาเล็มเมืองชามนั่นแหละ อพยพไปมะดีนะห์ก็ยังหันหน้าคราวนี้เนี่ยไม่มีกาบะห์แล้วนะก็ต้องหันหลังพอไปถึงมะดีนะห์แล้วนะนบียังละหมาด5 วักตูหันหน้าไป มัสยิดอักซอคราวนี้เนี่ยจะหันหน้าในเวลาเดียวกับ หันหน้าไปกาบะห์ไม่ได้แล้วไงต้องหันหลังให้กาบะห์และก็ต้องหันหน้าไปที่มัสยิดอักซอ ประมาณ9 เดือนหรือ8 เดือน จนมีบัญชาจากอัลลอฮ์อายะเนี่ย ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ที่เราเคยเรียนรู้มาแล้ว ซึ่งเป็นซูเราะห์ที่ถูกประทานลงมาช่วงแรกๆที่นบีไปที่มะดีนะห์ใช่ไหม ฟะวัลลิวะจฮะกะชัตรัลมัสยิดิลฮารอมอย่าให้หันหน้า แล้วก็เราก็ทราบรายงานว่ามีซอฮาบะห์ บางรายงานบอกว่าท่านนบีได้รับบัญชาเรื่องนี้ ช่วงละหมาดก่อนละหมาดอัสรี ก่อนละหมาดอัสรีนบีก็เปลี่ยนนบีก็ประกาศเปลี่ยนในทิศมัสยิดเนี่ย สลับเลยนะหัวหางนี่เปลี่ยนเลยนะ แล้วพอละหมาดเสร็จแล้วนี่มันจะมีมัสยิดที่อยู่ชายเมืองมะดีนะห์ กับคนที่ละหมาดกับนบีรู้แล้วว่าเปลี่ยนแล้วก็ละหมาดกับนบีเปลี่ยนกิบลัตแล้วแต่พอออกชายเมืองนี่ก็ยังมีมัสยิดบางที่นะ มัสยิดบางรายงานบอกว่ากูบะบางรายงานบอกว่ามัสยิดอีกมัสยิดหนึ่งของบะนูอัมรอิบนุเอาฟที่เขาเรียกกันมัสยิดกิบละเตนมัสยิดกิบละตัยน์เนี่ย เขากำลังละหมาดอัสรีอยู่เขาก็เฮ้ยเขาไม่ได้บอกเฮ้ยนะ เขาก็นบีเปลี่ยนแล้ว พี่น้องลองคิดดูสิซอฮาบะห์เนี่ย สนองบัญชาในละหมาดเลยนะ อิหม่ามอยู่ทิศเหนือนี่มาอยู่ใต้เลยนะ มะมูมนี่ก็เปลี่ยนเลยไม่มีรายละเอียดว่าเอาแล้วก็ซอฟแรกกับซอฟสุดท้ายนี่ยังไงเปลี่ยนยังไงแต่สันนิษฐานว่าซอฟนี่คงไม่ได้ <laughs> เปลี่ยนกันนะก็ซอฟสุดท้ายนี่ก็กลายเป็นซอฟแรกไปเลย อิหม่ามนี่ก็ต้องเปลี่ยนทิศเนี่ยจากเหนือนี่มาใต้เลยจะได้หันหน้าไปทางกะบะห์ บางรายงานที่บอกว่ามัสยิดนั้นนะคือมัสยิดของบะนูอัมรอิบนุเอาฟนี่นะ จึงได้ฉายาทุกวันนี้ก็ยังมีนะจึงได้ฉายาว่ามัสยิดกิบละเตนมัสยิดสองกิบลัต ที่ซอฮาบะห์ละหมาดวักตูนึงในละหมาดนี่นะ ซึ่งมันจะเป็น คำถามที่เขา ให้ทาย ยากเหมือนกันการละหมาดอะไรที่หันกิบลัตสองกิบลัตนี่งงเลยก็คือการละหมาดของซอฮาบะห์ นะบะนูอัมรอิบนุเอาฟ ก่อนที่จะรับบัญชา เขาบอกว่าละหมาดกันสองรักอะห์เนี่ยของอัสรีเนี่ยหันหน้าไปมัสยิด อักซอแล้วก็อีกสองรักอะห์นี่หันหน้าไป กะบะห์ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนกิบลัตนี่นะมันเกิดที่ไหนที่มะดีนะห์อิหม่ามบุคอรีก็เลยพูดถึงเรื่องมะดีนะห์กิบละตุอะฮลิลมะดีนะห์ ให้เกียรติเพราะเป็นเมืองที่รับบัญชาแรกในการเปลี่ยนกิบลัตนี่ที่มะดีนะห์ ถูกต้องไหม วะอะฮลิชชาม แล้วก็ชาว อะฮลแปลว่าชาวชาม ชาวชามทำไมอ่ะ เนื่องจากว่า หนึ่งเหตุผลแรก ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวถึงความประเสริฐของ เมืองชาม อันแรกเนี่ยพอเมืองชามนี่ มีมัสยิดที่มีความศักดิ์สิทธิ์ที่เคยเป็นกิบลัตนี่ก็คือ มัสยิดอักซออยู่ที่ปาเลสไตน์ปาเลสไตน์นี่ก็คือชามก็อยู่ที่ชามชามนี่ตอนนี้เนี่ยรวมถึงเริ่มต้นจากจอร์แดนปาเลสไตน์ เลบานอนซีเรียสี่ประเทศนี่ตอนนั้นน่ะชามทั้งนั้นน่ะแล้วก็ยัง มีเซาะจากอิรักจากตุรกีนิดๆน่ะ นู่นน่ะทั้งหมดเนี่ยชาม ความประเสริฐเพราะมีมัสยิดอักซอ สอง เพราะเป็นสถานที่ที่มีบรรดานบีและรอซูลเคยมาเริ่มเทศนาท่านตั้งแต่ท่านนบีอิบราฮิมท่านนบีอีสาท่านนบีมูซา อยู่ชามกันหมดเลย แล้วยังเป็นสถานที่ในวันกิยามะห์ เหตุการณ์อะไรต่างๆก่อนวันสิ้นโลกอาลามัต สัญญาณต่างๆของวันกิยามะห์ต่างๆเรื่องมหดี เรื่องการต่อสู้กับมัสยิดดัจญาลอะไรต่างๆก็จะเกิดที่เมืองชาม อาลามัตต่างๆของวันกิยามะห์นี่เกิดที่เมืองชาม การลงมาของท่านนบีอีสาลงที่ไหนอะ ที่มัสยิดอุมาวีที่ดิมัชกที่ซีเรีย แสดงว่าเป็นพื้นที่ที่มี ความสำคัญเพราะฉะนั้นอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى บอกว่า سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام อัลลอฮฺได้ ให้ท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ยเดินทางจากมัสยิดฮารอมอิลัลมัสยิดิลอักซอยังมัสยิดอักซอนี่มัสยิดอักซอนี่ก็คือ อัลกุดส์หรือที่เราเรียกกันเยรูซาเล็มนะ อิลัลมัสยิดิลอักซออัลลซีซึ่งบารักนาฮาวละฮูเราให้มีความจำเริญ รอบๆมันรอบๆมันในอุลามะได้บอกว่ารอบๆมันคือชามทั้งหมดเลยอุลามะเขาจะเรียกว่าอัลอาร์ดุลมุบารักะเมืองชามนี่เป็นอัลอาร์ดุลมุบารักะ เหตุผลที่สองในด้านประวัติศาสตร์นะเมืองชามเนี่ย เริ่มต้นนะคิลาฟะห์อุมาวียะห์เนี่ยเมืองหลวงของคิลาฟะห์อุมาวียะห์เนี่ยก็คือที่ดิมัชกซึ่งในคิลาฟะห์อุมาวียะห์เนี่ยได้เกิดการพิชิต เมืองต่างๆในทวีปต่างๆเริ่มจากเมืองชาม เริ่มจากเมืองชามเพราะฉะนั้นอาณาจักรอิสลามเนี่ยเริ่มเติบโตเนี่ยจากเมืองชาม จึงมีความประเสริฐในความสำนึกในความสำนึกเนี่ยมันเริ่มเติบโตจากเมืองนี้อาณาจักรอับบาซียะห์นี่ก็มีแต่น้อยไม่เท่ากับอุมัยยะห์อับบาซียะห์นี่ก็คือริมไปปลาย แต่ส่วนมากเนี่ยอาณาจักรอิสลามนี่ก็ขยายวงพื้นที่นะเริ่มต้นจากคิลาฟะห์อุมัยยะห์ตอนที่เมืองหลวงอยู่ที่ชาม เพราะฉะนั้น นักสู้นักรบ นะบรรดาอุลามะทั้งหลายเนี่ยก็กระจุกกันอยู่ที่เมืองชาม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดานักรายงานหะดีษเนี่ยเขาก็จะมีความรู้สึกที่ดีต่อเมืองชามมากกว่า เขาจะมีความรู้สึกว่าเมืองชามนี่ก็จะเป็นเมืองที่มีอุลามะเยอะที่สุดมีคนซอเลห์มากที่สุดอะไรเงี้ยเป็นความรู้สึก แล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยเราก็ยังเห็นนะครับเมืองชามเนี่ยก็จะเป็น ชามนี่ทั้งหมดในปาเลสไตน์ ซีเรียก็จะมีบรรดาอุลามะมีบรรดาผู้รู้คนที่มีชื่อเสียงในด้านวิชาการศาสนาเนี่ยมากมาย และคนที่เป็นผู้รู้ไปปรากฏตัวในพื้นที่อื่นๆอย่างประเทศอียิปต์โมร็อกโกก็มีจำนวนไม่น้อยนะ พื้นที่เดิมของเขาเนี่ยเชื้อเดิมๆมันมาจาก ชาม อย่างเช่นมุฮัมมัดรอชีดริฎอนี่ไปดังที่อียิปต์แต่ที่จริงเดิมเขาเนี่ยอยู่ที่ชามอยู่ที่ลิบานอน เพราะฉะนั้น มะดีนะห์ก่อนแน่นอนบัญญัติเปลี่ยนกิบลัตในที่มะดีนะห์สองเมืองชาม เพราะเป็นแหล่งสำคัญ ในการขยายเติบโตของอาณาจักรอิสลาม แล้วก็มุสลิมที่อยู่ในอาณาจักรอิสลามต่างๆนี่ก็อยากจะรู้กิบลัตเนี่ยก็จะต้องเปรียบเทียบกิบลัตเนี่ยจากเมืองชาม เมืองชามนี่ถือว่า มีกิบลัตเดียวกับชาวมะดีนะห์เพราะทำไมเพราะอยู่ในทิศเดียวกันอยู่ในแนวเดียวกันกับมะดีนะห์ ชามนี่ก็อยู่เหนือมะดีนะห์นั่นแหละเพราะฉะนั้น อิหม่ามบุคอรีก็เลยบอกว่าบาบุกิบละติกิบละของชาวมะดีนะห์วะอะฮลิชชามนะ อะฮลิงชาวมะดีนะห์แล้วก็อะฮลิชชาม วัลมัชริกีเขาบอกว่าตัววาวเนี่ยไม่ได้ย้อนมาที่อะฮลิชชามชาวชามแล้วก็อัลมัชริกมัชริกก็แปลว่าตะวันออก แต่ก่อนนู้นน่ะ อาณาจักรอิสลามนะ จะขยาย ไปทางทิศตะวันออก ลองนึกภาพนะทิศตะวันตกเนี่ย ก็ ไปหยุดที่ลิเบีย โดยเฉพาะในยุค คอลีฟะห์ทั้งสี่นะอุมัรหยุดที่ลิเบีย และไปขยายที่หลัง โดยเฉพาะในยุคอิหม่ามบุคอรีนี่ประมาณศตวรรษที่2นี่นะก็ยังไม่ได้ขยายไปถึงโมร็อกโกไปถึงอันดาลุสเนี่ยอันนี้ยังไม่ถึงขนาดนั้นยังไม่ได้เติบโต แต่ส่วนมากนี่ขยายไปไหนอ่ะไปทางตะวันออกตะวันออกยังไงนู่น อิรักอิหร่าน คูรอซานนี่ก็คือบรรดาประเทศที่เขาเรียกกันสถานทั้งหลายนะตาจิกิสถานอุซเบกิสถานคาซัคสถานอะไรสถานนี่นะนั่นนะตอนก่อนคูรอซาน อัฟกานิสถานก็เหมือนกัน แล้วก็ไปอีกเนี่ยอินเดีย นะเลยไปอีกนี่นะเกือบจะเฉียดได้ชายแดนน่ะชายแดนของจีนแล้วอ่ะมีรายงานบอกว่าแม่ทัพของมุสลิมอ่ะ มุฮัมมัดอิบนุลกาซิมอัสซะกอฟีเนี่ย พิชิตแล้วนี่ไปถึงอินเดียถึงชายแดนของจีนแล้วอ่ะ แม่ทัพนี่ผมเนี่ยน่าสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นมุฮัมมัดอิบนุลกาซิมนะครับ ถ้าพลาดนี่ก็พลาดที่ผม แต่ในประวัติศาสตร์ก็บอกว่า สาบานเลยบอกว่าเนี่ยแม่ทัพบอกว่าสาบานว่าเขาจะต้องไปต่อ ตอนนั้นนะฮ่องเต้ผมจำไม่ได้นะยุคใครเนี่ยแต่เลยสามก๊กไปแล้วนะเพราะสามก๊กนี่ก่อนสมัยท่านนบีนะ ฮ่องเต้ได้ยินว่า พวกอาหรับเนี่ย เขายกทัพ ไปที่ไหนนี่นะ พิชิตหมด ตอนนั้นน่ะ อาณาจักรอินเดียน่ะอาณาจักรยิ่งใหญ่นะอาณาจักรอินเดียเนี่ยอารยธรรมอินเดียเนี่ย เทียบกับจีนเลยนะเขาบอกว่าอินเดียนี่เอาไม่อยู่ โดนยึดไปหมดเลย ฮ่องเต้ก็ได้ยินว่าแม่ทัพนี่สาบานว่าเขาจะต้องเข้าไป เหยียบเท้านี่ต้องไปเหยียบแผ่นดินจีนให้ได้ ฮ่องเต้ก็เลยเขียน จดหมาย ไปยังแม่ทัพมุสลิม บอกว่า พร้อมที่จะจ่ายญิซยะห์นะ พร้อมที่จะจ่ายญิซยะห์ แล้วก็ได้นำ ดินจากแผ่นดินจีนน่ะนะแผ่นดินจีนดิน โดยข้อแนะนำของผู้รู้เขาบอกว่าเขาสาบานแล้วอ่ะ ต้องเหยียบแผ่นดินนะ เขาสาบานแล้วอ่ะเขาก็เลยเอากะละมังเป็นทองคำเลยนะแล้วก็ใส่ดินจากแผ่นดินจีนนะแล้วบอกว่ามาถวายให้แม่ทัพมาเหยียบตรงนี้ก็พอ ไม่ต้องท่านไม่ต้อง เหนื่อย เดี๋ยวเราจะมาเอาญิซยะห์นี่มาให้ถึงนั้นเขาบอกว่านี่เป็นสาเหตุว่า ทำไมเนาะ การขยายพิชิตโอ้พิชิตเอาพิชิตเอาต้องมาหยุดที่ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ได้เป็นสาเหตุเดียวนะ คือในเมื่อฮ่องเต้เสนอไปแล้วนะก็ดีว่าเขาเสนอดีว่าเขาเสนอเพราะที่จริงอ่ะ ทางคอลิฟะห์เนี่ย คอลิฟะห์ทั้งหลายเนี่ยเขาก็สั่งให้หยุดแล้วทำไมอ่ะเพราะอาณาจักรนี่ มันใหญ่มาก แล้วยังไม่มีทรัพยากรยังไม่มีบุคลากรเพียงพอที่จะดูแล พิชิตเมืองต่างๆนี่คนเนี่ยที่ต้องดูแลเนี่ยส่วนมากเนี่ยไม่ใช่มุสลิมนะ ลองคิดดูสิเปิดอินเดียเปิดพิชิตอินเดียปากีสถานน่ะตอนนั้นยังไม่มีปากีสถานนะ อินเดียก็เขาเรียกว่าเป็นทวีปนะ พิชิตทวีปอินเดียเนี่ยไม่มีมุสลิมเลย มุสลิมต้องบริหารพื้นที่ตรงนั้นน่ะยังเป็นธรรมนะคนนี้ไม่ใช่มุสลิม ก็เราจะมีบุคลากรจะพิชิตเอาพิชิตเอายิ่งเข้าไปของเมืองจีนนะ อาหรับนี่ก็รู้ว่าแผ่นดินจีนเนี่ยไพศาล ใหญ่โตมาก นะพอเขาทำธุรกิจนักธุรกิจอาหรับนี่ตั้งแต่สมัยโบราณนี่ก็เข้าไปอยู่ เพราะฉะนั้น พื้นที่ ที่ ในอารยธรรมอิสลามเนี่ยที่ปราชญ์และก็มุสลิมเนี่ย เขาคุ้นเคยนะก็คือตะวันออกตอนนั้นนะยังไม่มีหรอกโบสเนียโกโซโฟ บัลแกเรียอิตาลีฝรั่งไอ้นี่เรื่องนี้เกิดขึ้นนู้นน่ะมุฮัมมัดอัลฟาเดอาณาจักรออตโตมันนู้นน่ะหลังจากอิหม่ามบุคอรีเสียชีวิตประมาณ 400-500 ปีแล้ว แต่ในช่วงอิหม่ามบุคอรีนะอาณาจักรอิสลามนะก็มีที่มักกะฮ์มะดีนะห์ถ้า ถ้ากระเด็นไปทางตะวันออกตะวันตกหน่อยนะก็จะอียิปต์ลิเบียนิดๆนะ แต่ส่วนมากที่เหลือนี่นะปุ๊บไปนู่นเลยตะวันออกอิหม่ามบุคอรีก็เลยอยากจะบอกว่านี่จะบอกให้นะกิบลัตของเมืองสำคัญสำคัญเนี่ยในคาบสมุทรอาหรับมะดีนะห์ ใน ตะวันออกกลางเนี่ยก็คือชาม ในอาณาจักรอิสลามเนี่ยวัลมัชริกีและก็ตะวันออกนี่อธิบายแค่หัวข้อ จะได้เข้าใจว่าที่เขาร่างหัวข้อเนี่ยไม่มั่วนะ มันมีเหตุผลที่ไปที่มา ด้านประวัติศาสตร์ด้านภูมิศาสตร์และมีเหตุผลด้านหลักการด้วย เข้าใจแล้วนะว่าทำไมอิหม่ามบุคอรีได้พูดบอกว่า กิบลัตของชาวมะดีนะห์ถ้ามีคนตั้งกัน ทำไมต้องมะดีนะห์ก็มีเมืองเยอะแยะทำไมไม่บอกว่ามักกะฮ์ อธิบายแล้วนะ อันที่สอง ว่าอะห์ลิชามแล้วก็ชาวชามทำไมต้องชาม ก็ชาวอียิปต์ทำไมไม่ชาวอียิปต์ด้วยล่ะ ทำไมไม่ชาวเยเมนด้วยซึ่งก็คนที่รับอิสลามจากเยเมนจากก็มีเหมือนกันนะทำไมไม่อ่ะทำไมไม่มีพวกนี้ด้วยก็อธิบายไปแล้วนะ วัลมัชริกเอาแล้วทำไมต้องตะวันมัชริกตะวันออกแล้วทำไมต้องตะวันออกอ่ะตะวันตกอ่ะทำไมไม่พูดถึงอ่ะ ก็อธิบายแล้วนะครับ อธิบายท่อนนี้นะครับของหัวข้อ